กราบสวัสดีครับ ผมนกชัชวาลหนึ่งในทีมงาน All New Betta Team ลูกศิษย์อาจารย์น้อยและพี่ภรณ์คนสวยสวย มาพบกันอีกแล้ว ไม่พูดพร่ำทำเพลง มาดูปลาตัวนี้กันดีกว่าครับ ปลาตัวนี้ก็เป็น Red galaxy copper gold หรือแดงมุกทองนั่นเอง ก็ปลาตัวนี้เล็กหน่อยนะครับ มีขนาด 1.3 ค่อนไปทางเกือบ 1.4 ละ หน้าปลาก็โค้งสวยเลยนะครับ สียังไม่เต็มเนี่ยเอาไปหมักอีกหน่อยเดี๋ยวเต็มแน่นอนนะครับ ฐานกระโดงกว้างเป็นแผ่นเต็มนะครับ หางกลางตึง ใช้น้ำตัดสวยเลยนะครับ ตะเกียบก็แตก 2 1 ข้าง ตะเกียบเดี่ยว 1 ข้างนะครับ ก็ถ้าใครมี Galaxy Copper Gold นะครับ ที่เป็นตัวเมียก็นำไปเข้าได้เลย ปลาชุดนี้ผมเปิดตัวผู้ตัวเดียวนะครับ ไม่มีตัวเมียแถมให้ แต่ถ้าใครแชร์เป็นสาธารณะหน้าเฟซเนี่ย เดี๋ยวผมแถมตัวผู้ข้างหลังไปให้นะครับ ผมขอเปิดประมูลที่ 100 บาท ใส่ราคาเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ลงท้ายด้วย0อย่าลืม slash ชื่อ Facebook มาให้ผมด้วยนะครับ ปิดประมูลวันที่ 3 กันยายน 2564 เวลา 20:40 น.มีต่อเนื่อง 3 นาทีนะครับ ย้ำอีกรอบนะครับ เปิดประมูลที่ 100 บาท ใส่ราคาเท่าไหร่ก็ได้ลงท้ายด้วย0 slash ชื่อ Facebook ผมเปิดตัวผู้ตัวเดียวนะครับ ไม่มีตัวเมียแถมให้ แต่ถ้าใครแชร์เป็นสาธารณะหน้าเฟซผมแถมตัวผู้ตัวนี้ไปให้ครับ ก็เป็นตัวผู้คอกเดียวกัน เกล็ดเป็นสี white platinum ทั้งตัวนะครับ ก็มีตำหนิที่ตะเกียบนะครับ ตะเกียบสอยกันตอนเด็กแหว่งไปข้างหนึ่ง ก็ไม่มีผลต่อการทำลูกใดๆนะครับ แต่อย่าลืมแชร์นะ ไม่งั้นผมไม่แถมให้ ยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเรา All New Betta Team ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ